เจ๊มอยร้อยแปดโพสต์ลอยๆไม่พาดพิงใครแต่ทำสะดุ้งทั้งวงการบันเทิง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปด ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าผู้ชายถ้าหากห้ามใจความเจ้าชู้ไม่ได้มึงก็ท่องไว้นอกลู่นอกทางได้แต่อย่านอกใจแต่พอถึงเวลาหนึ่งมึงต้องเลือกปกป้องเมียไม่ใช่คนอื่นแต่ถ้ารักที่มีมันจืดมันจางก็สมควรแยกทางไม่ใช่นอกใจอย่าทำร้ายคนดีๆที่อยู่ข้างมึงแล้วไปหวั่นไหวกับใครก็ตามที่กล้าผิดแม้แต่ศีลธรรมอันดีกูโพสต์ลอยๆบอกผู้ชายไม่พาดพิงใครแต่จะกระทบดาราคนไหนไม่รู้หลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นคนที่เราคิดก็อยากจะบอกพี่คนนั้นว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะภายนอกอาจดูแข็งแกร่งแต่ข้างในช้ำมากใช่ไหมคะกอดกอดนะคะคุณทุกคนแหละถ้ามีแฟนแล้วเลิกเจ้าชู้ไม่ได้อย่าทำร้ายคนดีๆที่รักคุณด้วยการนอกใจควรเลิกกันไม่ใช่นอกใจถ้าใช่คู่นั้นฝ่ายหญิงก็รู้ตั้งแต่คบกันแล้วไหมว่ายังไงสันดานก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกอยู่ที่ว่ายอมรับได้ไหมแต่นี่คิดว่าเขาคงไม่เลิกกันหรอก